คลั่งรักจ้ากามินชอบแน็กชาลีถึงมีพุงก็ไม่ติดยิ่งหล่อ ควงคู่กันออกงานรับทรัพย์อีกแล้วสำหรับกามินและแน็กชาลี ซึ่งทั้งคู่เปิดใจอัปเดตความรักให้แฟนๆ ได้ฟินกันว่ายิ่งนานวันก็ยิ่งหวานขึ้นแถมยังชวนกัน enjoy eating จนหนุ่มแน็กเริ่มมีพุงมาเยือนซะแล้ว แต่ถึงจะอ้วนยังไงหวานใจอย่างกามินก็รักเพราะบอกว่าถึงมีพุงก็ไม่ติดยิ่งหล่อขึ้นไปอีก แน็กที่บ้านจะมีอาหารเยอะมากไม่เคยว่างให้ทีมงานทานด้วยเวลาเหลือผมก็ชอบกินวันหนึ่งผมกินวัน 7-8 กิโลกรัมเพราะมันอร่อยเวลาได้กินกลายเป็นว่าก่อนเข้ามาผมหนัก 50 ตอนนี้ 70 กว่าแล้ว ช่วงนี้ไม่มีกล้ามแล้วคงยากแต่ถ้าเป็นงานที่ใช้หุ่นก็ต้องทำแต่ช่วงนี้ยังไม่มี กามินตอนนี้หล่อชาลีหล่อหมดทุกตรงเมื่อก่อนหน้าอาจจะตอบแต่ตอนนี้มีแก้มขึ้นกามินชอบคนมีน้ำมีนวลตอนนี้ไม่มีกล้ามแล้วแต่ชอบมาก เรื่องการทำงานของกามินตามใจหมดกามินอยากอะไร แน็กช่วงนี้ก็มีไลฟ์ด้วยกันบางครั้งเขาไลฟ์คนเดียวผมตกงานแล้ว แต่ในส่วนของละครหนังอาจจะยังไม่ได้รับเพราะมีขั้นตอนหลายอย่างเป็นไปตามโอกาสดีกว่า แต่ถ้าร้องเพลง ก็มีคิดไว้แต่ด้วยกลุ่มผู้ฟังเฉพาะกลุ่ม แต่ก็อยากให้เขาร้องในแบบของเขา เพราะต่อให้ร้องไทยไม่ชัดก็ยังมีความน่ารักที่ทุกคนชื่นชอบ